ส่องของขวัญปีใหม่ที่ให้กับพนักงานของน็อตวิศรุต สมฐานะนักธุรกิจหมื่นล้าน สวัสดีค่ะคุณผู้ชม อยู่กับรายการเล่าข่าวดาราวันนี้ ทุกเทศกาลเราจะเห็นไฮโซน็อตวิศรุตรังสีสิงห์พิพัฒน์สามีสุดรักของชมพู่อารยา เปย์พนักงานที่บริษัทหนักมากๆ พี่ๆพนักงานหลายหลายคนค่ะเผยบรรยากาศเทศกาลต่างๆของบริษัท อย่างล่าสุดเทศกาลปีใหม่ ทางช่อง TikTok จัดของขวัญมูลค่าสูงไว้ให้ทุกคนร่วมสนุกกัน พร้อมข้อความระบุว่าพ่อทำถึงทุกปีจิมๆ และบอกว่า New Year Party 2025 สายไฟฟ้า V9 ท่ามกลางชาวเน็ตต่างคอมเมนต์บอกว่า ได้ทำงานบริษัทนี้ต้องรักษาตัวเองอยู่นานๆ หายากมากในยุคนี้ นี่แหละที่พนักงานต้องการ ดีใจแทนพนักงานที่มีเจ้านายดีดูแลพนักงานดีเยี่ยม โอ้โห พ่อสุดยอดมากค่ะ ผู้บริหารที่เข้าใจคนทำงาน ตอนนี้มีกี่คนคะ ยินดีกับพนักงานที่นี่ด้วยนะคะ ผู้บริหารที่เข้าใจหัวอกคนทำงาน โอ้โห โรงงานพ่อน็อตเลิศมากค่ะ อย่างเยอะอะค่ะพ่อ ยิ่งให้ยิ่งได้ขอให้ธุรกิจเจริญยิ่งยิ่งขึ้นไปนะคะ รักครอบครัวนี้